สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอลาว VIP นะครับลาว VIP ของวันที่ 22 ตุลาคม 2568 นะลาว VIP ก็คือลาวรอบดึกนะครับจะมีให้ชมทุกคืนทุกคืนนะครับ 3 ทุ่มครึ่งนะครับเมื่อวานนี้เข้าบนเข้าล่างเลยนะก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไปต่อเลยนะครับ ไปต่อเลยนะครับ 5 กับ 6 นะครับวันนี้นะ5 กับ 6 นะครับเก็บเอาไปเลยนะครับ 5005 5115 5225 6006 6116 6226 6226นะ ส่วนชุดวินก็ 5 6 7 8 9 0อะไรลูกทำไมกลัวอะไรเหรอวิ่งไปวิ่งมาอยู่ตกใจอะไร ครับจดไปนะครับจดไปเลยครับ
ความมั่นใจ เราได้ลงตาม ในวันที่ พระเจ้าดวงตะวัน จักรวาลจะมองเห็นความจริง จากจักรวาลในค่ำคืนหนึ่งอย่างที่ต้องการ เพียงด้วยเพียงลำพัง และแล้วแองโดรเมดาก็ได้เกิดเป็นจักรวาลที่กำลังลุกเรือง ได้กลายเป็นอีกดวงดาวที่ดังแสงสว่างตลอดกาล เรื่องราวของเธอสอนเราว่า ความงามที่แท้จริงคือความกล้าภายในใจ ความอ่อนน้อมและประหยัดจิตวิญญาณ และความยอมแพ้คือกำลังที่ยิ่งใหญ่ ไม่เพียงแค่ไม่กี่นั้น เราก็สามารถจุดประกายสู่ดวงดาวได้ และความมั่นใจไม่ต้องผิดหวัง มันแค่การเปลี่ยนแปลง เช่นเดียวกับแองโดรเมดา
โอเคนะครับทันนะครับโอเคตามนี้กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากๆโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ
อยู่บนกระเป๋าไปรษณีย์ของเราหลายๆรุ่นนะคะก็อย่างเช่นรุ่นนี้